ไม่เป็นไร
แต่กูส่งน้องกูให้ไปอยู่กับมึง
อืม
นั่นคือวาสนา
ถูก
น้องกูเป็นไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหพูดถึงน้องมึงแล้วเศร้า
ร้องไห้ทำไม
น้องมึง มันไม่เคยได้ว่ามึงอะไรจะแดนแค่กี่กู
น่าสงสาร
ไม่มาใครมันนี่มาได้ไม่มีทองแล้ว
น้องกู
ตั้งแต่มานู่นมาที่นี่ไม่เคย เปี้ยเปี้ยสองเปี้ยเปี้ยสองเปี้ยวันนี้ กูเล่าให้ฟังน้องมึงอะ น้องมึงมันชื่อวาสนามันมีวาสนาเหมือนชื่อมันเลยเพื่อน
เออ
มันได้ผัวดีผัวมันนี่คือคุณอำนาจ
โชคดีนะสิ
อ้อไปถึงอัยการสูงสุดเลยแต่กูจะเล่าให้ฟังความรันทดชีวิตน้องมึงอะ
รันทดเรื่องอะไรวะ
ก็น้องมึงไปเป็นเมียคุณอำนาจคุณอำนาจเขามีเมียเก่าเมียเก็บอยู่แล้ว
อืม
ทะเลาะกันคุณอำนาจเลือกวาสนาเลยไล่เมียเก่าออกจากบ้านไปอยู่กินกันไปอยู่กินกันมาและแล้ววันโลกาวินาศก็เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ก็เมียเก่ามันกลับมากลับมาไม่หนำซ้ำชักน้ำเข้าลึกซักฉึกเข้าบ้าน
อืม
ไปบอกกับคุณอำนาจว่าวาสนาคบชู้คุณอำนาจไม่เชื่อเลยเดินไปดูด้วยตาของตัวเองคืนนั้นตีสองณท้ายสวนเรือนริมน้ำคุณอำนาจเดินไปดูวาสนากำลังยืนคุยอยู่กับใคร พอแหวกความมืดเข้าไปฝ่าความมืดเข้าไปและแล้วสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้คุณอำนาจถึงกับต้องตกใจเพราะวาสนากำลังยืนกอดรัดฟัดเหวี่ยง ไก่ผู้ชายเฮี้ยคนหนึ่ง ไอ้ผู้ชายรูปร่างท้วมๆอ้วนๆเหมือนกับพอแพะ กำลังยืนกอดกับวาสนากอดรัดฟัดเหวี่ยง จนคุณอำนาจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชู้ คนที่ผิดไม่ใช่ใครอะไร
เออใจเย็นๆอย่าไปว่ามันเออเออ
เออเดี๋ยวกูกันเนี่ยคุณเล่า
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังกำลังยืนกอดรัดกันได้ที่นัวเนียนัวเนียเลย วาสนาอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ไอ้ผู้ชายจันไรคนนั้น มันกอดกับวาสนา
อืม
กอดไม่พอกูเห็นไม่สงสัยซอกขอวาสนาด้วย
โอ้โห
คุณอำนาจกระโดดฟันภาพไอ้ผู้ชายเฮียรับดาบช่องสู้กันช่วยช่วยช่วยเชียงวิ่งหนีกันไป
อืม
สุดแล้วไอ้ผู้ชายอัปปีคนนั้นหนีรอดไปได้
อืมอย่าไปว่าอย่าไปว่าเขาเลยเขาเป็นคนดี
มึงรู้ไหม ฮะ ดีห่าอะไรดีอะไรยืนอย่างนั้นแล้ว มองรูปร่างก็ดูแล้วแม่งเหมือนหมูป่า รูปร่างเหมือนโดเรมอนไม่ได้ใส่ถ่าน
โอ้โห
บัวไม่ได้บัวมาถึงไหนนี่ถ้าเกิดเอามันไปไว้ตรงน้ำท่วมนะแม่งซับน้ำหมดเลยไอ้คนเนี้ย จริงๆรูปร่างมันก็สอบสายกันน้ำ
เออ
กูรู้ไหมกูเก็บความในใจมาตั้งนานแล้ว
อืม
เรื่องนี้ถ้าเกิดให้กูวินิจฉัยนะมึงรู้ไหมใครผิด
ใครผิด
วาสนาไม่ผิด
มาสนายผิด
คุณอำนาจไม่ผิด
ไม่ผิด
คนที่ผิดก็คือ ไอ้ผู้ชายเฮี้ยคนนั้น ที่มันยืนกอดกับวาสนา ไอ้จันไร
เขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่มันนั่นแหละไอ้ควาย ไอ้โง่
อืม
ยืนกอดกันอยู่กูเนี่ยเก็บมาเต็มทนแล้วเพื่อนกูขออะไรมึงอย่างหนึ่งได้ไหม
อืม จะขออะไร
ตอนนี้มึงเป็นโจรมีชื่อเสียง
ถูกต้อง
ลูกน้องมากมาย
มากมาย
เส้นสายกว้างขวาง
แน่นอน
มึงช่วยกูตามหาทีกูอยากรู้ว่าไอ้เฮีย ที่กอดกับวาสนาคืนนั้นมันเป็นใคร
ลุกขึ้น
เออ
ตามกูมา
เออนี่แหละมันต้องอย่างนี้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
กูได้เก็บมาตั้งนานแล้วกูอยากจะรู้จังเลย
อยู่นี่มึงอะ
ใครวะแม่งเอ้ย รูปร่างไงดูดิเหมือนหมูตกมันเหมือนเสาเสาน้ำมัน
อยากรู้ด้วย
ฮะ อ้าวเร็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 ว แม่งอยู่แถวนี้เลย จุดใต้ตำตอ ในซ่องโจรมึงนี่เองเพื่อนมึงบอกมาเลยว่าไอ้ผู้ชายเฮียคนนั้นใคร
กูนี่แหละ
กูว่าแล้ว มองในความมืดยังรู้เลยว่ามึงหล่อ
เหรอ เมื่อกี้ว่ากูเป็นโดเรมอน โดเรมอนไม่ใส่ถ่านด้วยคนมันพ่อรูปร่างมันก็สอบทรายเหรอฮะ
ก็ดูมึงใส่ชุดที่ละ
มันดูอะไรเนี่ยฮะ
สีเหมือนกระสอบทราย
สีดูแล
มึงอ่ะเนี่ย
ใช่
เอ้าแล้วมึงไปทำอะไรตรงนั้นนะ
คืนนั้นเนี่ยมึงนั่งเลย
เออ
คืนนั้นกูไปหาน้องกู
เออ
อยากรู้ว่าน้องกูสบายดีไหม
เออ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยคุณอำนาจเข้ามาก่อนเขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กูเป็นโจรอยู่ร่วมกันไม่ได้กูเลยต้องหนีพูดอะไรไม่ได้สักคำเลยน้องกูไม่ได้มีชู้
ไอ้
วะโธ่
ความจริงเปิดเผยแล้ววาสนาไม่ได้มีชู้
แน่นอน เออ
ผู้ชายคนนี้คือมึง
ใช่
แสดงว่าวาสนาไม่ได้ครอบชู้
ถูกต้อง
ลูกวาสนาก็ไม่ได้ใช่ลูกชู้
ไม่ใช่
แต่อีนาเนี่ยมีชู้ อีนาเนี่ยอีนาเนี่ย กูลืมเล่าไปเพื่อนมึงจำได้ไหมที่กูบอกว่าคุณอำนาจเขามีเมียเก่าเมียเก็บอะ
เออ
รู้ไหมชื่ออะไร อีน้อยนา อีน้อยนาเนี่ยโดนเลยออกจากบ้านไปและออกจากบ้านไปเจ็ดเดือนมันกลับมาหาคุณอำนาจบอกมันท้องกับคุณอำนาจห้าเดือนพ่องตาย ออกไปเจ็ดเดือนท้องไงห้าเดือนมึงบ้าเปล่ากูว่า อีน้อยหนาเนี่ยมันไม่ได้โดนคุณอำนาจทำท้องหรอก กูว่ามันต้องไปโดนไอ้เหี้ยคนไหนทำท้องมึงเชื่อกู มึงเชื่อมึงเชื่อดิมึงเชื่อกูดิ ต้องมีผู้ชายต้องมีผู้ชายซกมกจันไรเอามันทำเมีย
อย่าไปว่ามัน
พูดแล้ว ว่าแม่งเลยพูดแล้วขำไอ้ห่ารูปร่างอีหนาก็อย่างอึ่งยาง กูว่าผัวมันเหมือนอึ่งทรายแน่
มันจะไปว่าเขาก็อาจจะมีผัวหล่อก็ได้
เฮ้ยหล่ออะไร หน้าตาเหมือนขี้เลื่อย คอศอกแพะดีกว่าหน้ากูว่า มึงคิดดูเลยสองตัวอยู่ด้วยกันแม่งเหมือนต้มอึ่ง หมดหมดแล้วหมดแล้วในประเทศไทยนี่ถ้าเกิดมันอยู่สองคันนะอยู่ด้วยกันสองคนนะไม่ต้องห่วงเลยนอนผัดกันบังพัดลมชิบหายไปป่วง อ้วนทั้งคู่ ยิ่งไอตัวผู้น่าจะอ้วนมากหนักอ้วนมากเลย เออแต่เฮี้ยจริงๆนะเอาอีหน่าทำเมียเนี่ย เลวฮะเลวหาที่ติไม่ได้
เอออย่าไปด่าเขาเลย
ด่ามันนี่แหละ
เอาแค่พอดีพอดีก็พอ
กูจะด่าทำไมควาย กูขึ้น
ไม่จะไปด่าเขาทำไมแล้ว
ก็มันทำให้หน่าท้อง
เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
มันดีไงไอ้ชิบหาย แม่งเอ้ยคนดินทำอีหน่าทอง อีหน่าก็อย่างนั้นมันทำท้องได้ไง
อาจจะ มันอาจจะอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ใช่ชั่ววูบละมันไอ้เฮี้ยนกระหือรือ ของมันหมดไอ้เนี่ย
มันถึงฤดูพอดี
ใช่สิถึงก็ดูพอดีติดสัตว์ไงสัตว์ ติดสัตว์
กูหมายถึงเขานั่น
เออก็ใช่ไง กูเนี่ยคับข้องใจมาตั้งนานกูว่าอีนาเนี่ยมีชู้แน่เลย เพื่อนขออะไรอย่างหนึ่งดิ
กูละแค้นใจนะเกินน่ะ
แค้นเหมือนใครใครเหมือนกูไหม
เออแค้นเลย
กูก็แค้นแค้นเหมือนมึงนั่นแหละ
ต้องเตะปากแม่งสักทีเนี่ย
เออเอากูขอกูขอด้วยกูฝากกูสองทีเลย
สักที เออ
เพื่อนมึงกับกูรัก
สักทีสักที
มึง รักกูไหม
ไม่รู้หมากี่ตัวอยู่ในปากนะสันนะพูด
รักกูไหมเพื่อน
รักอยู่แล้วแหละ
เออเราเพื่อนกันมึงช่วยอะไรกูอย่างหนึ่งได้ไหม
เออรักที่สุดเลยแหละ
ช่วยอะไรกูอย่างหนึ่งดิ
เอาอะไรว่ามา
กูอยากรู้ว่าผัวผัวอีนาไอ้รูปร่างอปีอปีเป็นใคร
ไม่
เออ
มึงลุกขึ้นกันทุกคนเลยแล้วมึงก็ตามกูมา
เออเออ เดี๋ยวมาเออไปดิไปดินี่แหละ
เดินเลยเลย
ลุงลุง
วันนี้แหละได้รู้แล้วอะไร
ลุงลุงลุง ตำรวจรอนานตัวหดหมดแล้วเนี่ย
มันหดตั้งนานแล้ว เดี๋ยวกูจะได้รู้กูอยากรู้หน้าเป็นยังไงวะ ไหน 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 อยู่ไหน เหมือนเดิมเลย จุดใต้ตำตีน ตำตีนเต็มมือเลยทีนี้ อย่าบอกนะ ว่าผัวอีหนาก็คือ
กูนี่แหละ
อ่ะ อุ้ยกูว่าใช้ไม้ดีกว่าไม่เจ็บดี กูว่าแล้วแม่งเหมาะกันอย่างกิ่งทองใบหยก
มึงยังว่ากูอยู่เลยอะ
รูปร่างดีทั้งคู่
สันอะไรมาด่ากูนักหนาก็ไม่รู้ แล้วพวกแกก็ไม่ห้ามมันสักนิดเลยเนาะ พอมันด่าหนูเนี่ยชอบใจกันนะเต็มที่เต็มที่
ก็แทนที่จะสะกิดสักหน่อยก็ไม่มีอ่ะจะได้บอกสักหน่อยมึงผัวอีหนาเหรอ
กูเอง
เอ้า ทำไมมึงหน้ามึงตามออีหนาทำเนี่ย
ก็วันนั้นเนี่ยมันปากดีใส่กูเจอกลางทางกูจับมันข่มขืนสรุปแล้วเนี่ยอยู่กับกูมาเจ็ดเดือนท้องห้าเดือนกูเลยให้มันไปทำงานงานหนึ่งแล้วปล่อยมันกลับบ้านไปมันกลับบ้านไปมันก็ไม่เคยกลับมาหากูเลยแม้แต่ครั้งเดียวลูกในท้องมันน่ะ
เออ เออ
ลูกกู โธ่กระจอก
แป๊บหนึ่งกูเรียงลำดับแป๊บหนึ่งกูงงอะ
ควาย
แสดงว่าวาสนา
โง่มึงอะ
ไม่ไม่ได้มีชู้
แน่นอน
ลูกวาสนาคือบุญน้อยก็ไม่ได้เป็นลูกชู้
ถูกต้อง
ส่วนอีนามีชู้ ลูกของอีนา ก็คือไอ้ห่านู่น ซึ่งไอ้ห่าโน่นก็เป็นลูกไอ้เฮียนี่
ใครเนี่ย
ลูก ลูกมึงเนี่ย
อะไร
เพื่อน กูไม่ได้บอกตอนนี้เมียมึงทำงามหน้าแล้ว
ทำอะไร
ลูกของมึงโตมาเป็นถึงร้อยตีชื่อว่าวินัยมันใช้ให้ลูกมึงมาจับเสือหนักและไม่หนำซ้ำยังสั่งด้วยว่าห้ามจับเป็นให้จับตายตอนนี้ลูกมึงมารอฆ่ามึงอยู่หน้าซ่องโจรนู่น
ฮะ